เชอจาก physioman clinic นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับว่าการสะพายกระเป๋าเนี่ยทำให้กระดูกสันหลังคดจริงหรือนะคะคำตอบก็คือไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ ค่ะเรามารู้จักกับโรคกระดูกสันหลังคดคร่าวๆนะคะ มันจะแบ่งเป็น สาม ประเภทหลักๆนะคะ อันแรกก็คือเป็นแบบสันหลังคดจากโครงสร้างเลยนะคะ หรือเรียกว่า structural scoliosis ก็คือเป็นการคดโดยที่มีการบิดของแนวกระดูกสันหลังแบบนี้ มันจะเกิดจากหลายสาเหตุนะคะ สาเหตุอันแรกก็คือเป็นแบบ congenital scoliosis นะคะ ก็คือเป็นการคดตั้งแต่กำเนิดเลย อันที่สองก็คือส่วนใหญ่ที่เป็น กันเยอะๆเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบไม่ทราบสาเหตุ หรือเรียกว่า idiopathic scoliosis นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะพบในเพศหญิงมากกว่าชาย แล้วก็พบในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ อายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี แล้วก็สาเหตุอื่นๆ ก็จะเป็นพวกกรรมพันธุ์หรือว่าการทำงานของสมองที่ผิดปกตินะคะ ที่ส่งมาที่กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อทำงานสองฝั่งเนี่ยไม่ไม่เท่ากัน ค่ะแบบที่สองนะคะก็คือกระดูกสันหลังคดแบบจากการใช้งานนะคะ หรือเรียกว่า functional scoliosis นั่นเองค่ะ ซึ่งการคดแบบนี้เนี่ยเกิดจากพฤติกรรมนะคะ หรือว่าการใช้งานของกล้ามเนื้อสองฝั่งที่ไม่เท่ากัน หรือว่าการสะพายเป้หนักๆเพียงข้างเดียวนะคะ หรือว่าจะเป็นการที่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อสองข้างที่ไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งการคดแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้กระดูกสันหลังคดเนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ จะไม่เท่ากับการคดแบบโครงสร้างนะคะ แล้วก็มันสามารถกลับมาเป็นแบบปกติได้เพียงแค่ระวังหรือว่าหลีกเลี่ยงการทำพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ ค่ะประเภทสุดท้ายนะคะก็คือเป็นภาวะกระดูกสันหลังคดจากความเสื่อมนั่นเอง หรือเรียกว่า degenerative scoliosis นะคะ ซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงอายุนะคะ เกิดจากการที่กระดูกสันหลังเนี่ยมันเริ่มเสื่อมแล้วก็ทรุดลงเรื่อยๆ จนทำให้กระดูกสันหลังเริ่มคดลงนะคะ ค่ะเมื่อทุกคนทราบแล้วนะคะ ว่ากระดูกสันหลังคดเนี่ยมีกี่ประเภทนะคะ แล้วก็หรือว่าทุกคนกำลังสงสัยว่าตัวเองเนี่ยเป็นกระดูกสันหลังคดหรือเปล่านะคะ ตัวที่จะชี้วัดได้แน่นอนเลยนะคะ ก็คือเป็นการเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งมุมที่ได้ออกมาเนี่ยเขาจะเรียกว่า Cobb angle นะคะ Cobb angle เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมากกว่า สิบ องศาเนี่ยจะถือว่าเป็นกระดูกสันหลังคดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครน้อยกว่านั้นเนี่ยก็คือยังไม่ใช่กระดูกสันหลังคดนั่นเองนะคะ แล้วก็การตรวจด้วยตัวเองง่ายๆเนี่ยก็คือเป็นการที่ให้หันหลังนะคะ แล้วก็ก้มลงเอามือแตะเท้าค่ะ ถ้าเกิดว่ามี ระดับหลังที่มันไม่เท่ากันนะคะ มีการนูนขึ้นมาข้างหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่ากระดูกสันหลังคดจากโครงสร้างนะคะ ก็คือ structural scoliosis นั่นเอง หรือว่าเป็นการคดแบบจริงเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการก้มแล้วก็ไม่พบการนูนขึ้นมา ที่มันไม่เท่ากันนะคะ ก็คือระดับหลังเท่ากันเนี่ย แสดงว่าเป็นการคดจากการใช้งานนะคะ หรือเรียกว่าการคดแบบปลอมนั่นเองค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การสะพายเป้เนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดกระดูกสันหลังคดนะคะ เพียงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นกระดูกสันหลังคดโดยโครงสร้างแท้จริงแล้วเนี่ย แล้วคุณยิ่งไปสะพายเป้เนี่ยก็จะทำให้เกิดกระดูกสันหลังคดมากขึ้นได้นะคะ ในทางกลับกันก็คือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เป็นกระดูกสันหลังคด แต่ว่าไปสะพายเป้ที่ไม่เหมาะสม ก็จะสามารถทำให้เกิดการคดได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้วิธีการสะพายเป้ที่ถูกต้องที่เหมาะสมเนี่ยก็จะสามารถลดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดกระดูกสันหลังคดได้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาดูวิธีที่เหมาะสมในการสะพายกระเป๋ากันนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะกระเป๋าเป้แบบนี้นะคะ ควรจะที่สำคัญควรจะสะพายกระเป๋าเป้นะคะ แล้วก็ให้สะพายกระเป๋าสองข้าง ไม่สะพายข้างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นข้างเดียวมันก็จะทำให้ตัวเอียงได้ ตัวเอียงก็คือจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานแค่ฝั่งเดียวนะคะ อันที่สองก็คือให้ปรับสายให้พอดีไม่ยาวเกินไป เพราะว่าถ้ายาวเกินไปเนี่ยก็จะทิ้งไปด้านหลังทำให้หลังแอนได้ แล้วก็จะปวดหลังได้นะคะ แล้วก็สายของกระเป๋าเนี่ยนะคะ ตรงตรงที่สัมผัสกับบ่าเนี่ยควรจะมีฟองน้ำให้มันนุ่มหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ของที่หนักประมาณนึงเนี่ยจะทำให้ไปบ่าตรงไหล่ได้ แล้วก็ตรงบริเวณที่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็ควรจะเป็นฟองน้ำให้มันนุ่มเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลดจะได้ลดการกระแทกของบริเวณตรงหลังเหมือนกันนะคะ ลดความปวดได้ค่ะ แล้วก็อันข้อที่สี่นะคะ ก็คือไม่ควรสะพายกระเป๋าหนักเกิน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะคะ ถึงจะปลอดภัย ต่อมาข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือทางที่ดีเนี่ยควรจะใช้กระเป๋าลากนะคะ ถ้าสามารถใช้ได้ควรจะใช้กระเป๋าลากดีกว่าค่ะ ค่ะ วิธีการเหล่านี้นะคะ จะช่วยป้องกันไม่ให้คนที่เป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยมีการคดมากยิ่งขึ้น หรือว่าป้องกันไม่ให้คนที่ไม่ได้เป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยเกิดการคดจากการที่ใช้กล้ามเนื้อสองฝั่งที่ไม่เท่ากันค่ะ ฝากลองไปใช้ดูนะคะ ค่ะ ใครที่ลองตรวจร่างกายด้วยตัวเองดูแล้วนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจนะคะ ให้ลองดูไปเอ็กซเรย์ดูที่โรงพยาบาลนะคะ หรือว่าลองไปปรึกษานักกายภาพบำบัดดูนะคะ เพื่อดูอาการแล้วก็ดูโปรแกรมการรักษาที่เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคลนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ